สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะครับเนาะ มื้อนี้กะสาวนครพาเลาะกะสิพาพี่พาน้องมาใส่ตุ่มกุ้งคือเก่าครับผม หลังจากที่เฮาบ่ได้มาใส่ โอ้โดนเติบครับตั้งแต่ ก่อนบุญกฐินครับผมเฮาบ่ได้มาใส่ อันนี้กะแล้วบุญกฐินกะแล้วเวียกแล้วธุระปะปังน้ำแน่ ก็เลยถือโอกาสมาใส่ตุ่มกุ้งให้พี่ให้น้อง ได้รับชมได้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม มื้อนี้หมานบ่หมานจังใดกะ มาลุ้นมาชมนำกันเนาะครับเนาะ ไปครับพี่น้องมาใส่ตุ่มกุ้งกันเฮาแต่เว้นมื้อนี้ มาครับพี่น้องบ่พูดพร่ำทำเพลงครับ มาใส่กันเลยครับตุ่มกุ้งหลังแรกของเฮา เบิ่งส่งน้ำ สีไหลแห้งครับมุมนี้น้ำสีลึกๆจักหน่อย แต่บ่เป็นหยังครับเฮาเอา อันนั้นท่วงไว้อยู่ โอ้พอดี พอดีพอดีครับพี่น้อง น้ำใสแล้วครับแสดงว่าน้ำ ลงหลายแล้วครับ นะครับหลังต่อไปเลยครับพี่น้อง ช่วงนี้แม่น้ำโขงเฮากะ ลงเรื่อยๆครับลงต่อเนื่อง อากาศก็เย็นสบายๆครับพี่น้องยามแลงก็บ่ถือว่าหนาวครับ เห็นมีข่าวว่าเพิ่นสิเข้าหน้าหนาวแต่ก็บ่หนาวครับพี่น้อง หลังต่อไปครับพี่น้อง หลังต่อไปครับบรรยากาศดีๆครับแม่น้ำโขงเฮา บรรยากาศเย็นสบายขนาดครับ ครับหลังต่อไปครับพี่น้อง หลังต่อไปครับ เริ่มค่ำแล้วครับพี่น้องครับ ขนาดธรรมะเว้นเลยเนี่ย เป็นน้ำเฮาลีลาป่ะ <laughs> สงสัยลีลาผมเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมพี่น้องผมก็ลืมบอกพี่น้องไปว่า เฮาเอาตุ่มกุ้งมาใส่แล้วก็เอาเบ็ดสายมาเบ็ดล่างมาใส่น้ำครับพี่น้อง หลังจากที่เฮาใส่ตุ่มกุ้งแล้วครับ ไปครับเฮามาใส่ เบ็ดน้ำกันครับพี่น้อง อันนี้ก็สูตรขี้เดาคือเราครับ สูตรไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนอีกคือเราเหรอครับพี่น้อง เฮา เฮ็ดแบบแปลกๆถ้าได้ก็ได้แบบแปลกๆทางใดไปทางใดบ่เนี่ย <laughs> งงกับเสือกเบ็ดเจ้าของครับ พี่น้องครับ เฮาก็ใส่เบ็ด เส้นแรกแล้วครับผม เบ็ดเส้นหนึ่งกะมีหมากอยู่10หมากครับผมเฮาใส่เหยื่อ ใส่เดือนครับพี่น้อง ใส่เหยื่อเสียเดือนลองเสียบเบิ่งเพราะว่า เห็นปลากดมันมากินใส่เดือนครับผมก็เลยลองเอามาใส่เบิ่ง สายเส้นหนึ่งครับ ใส่จัก10หมากครับผม เฮากะผมเอาเฮ็ดลองเบิ่ง2สายครับ อันนี้เฮาใส่สายแรกแล้วครับผมครับผม ตุ้มกุ้งหลังสุดท้ายของเฮาครับพี่น้อง ใส่ไปใส่มากกับคำเด่นซื่อๆครับ โอเค น้ำเฮาก็ดีอยู่ครับเอาครับพี่น้องครับเบ็ดหลังที่สองสายที่สองของเฮา โอเคครับ เบ็ดหลังที่สองเฮาก็ลงน้ำแล้ว ครับผม หลังจากที่ เฮาใส่เบ็ดหลังที่สองไปแล้วครับพี่น้อง วันนี้ก็ถ่ายามตอนเช้านะครับพร้อมตุ่มกุ้งทีเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมวันนี้เฮากะ สิขึ้นบ้านแล้วเดี๋ยวมื้อเช้าเขาจังมายามน้องกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับสำหรับคืนนี้ สำนีสักก่อนนะครับเนาะไปครับ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดียามเช้าครับพี่น้อง วันนี้ก็ถึงเวลามายามตุ่มกุ้งของเฮาแล้วครับแล้วก็ยามเบ็ดพร้อมครับพี่น้อง ไปครับไปยามเบ็ดน้ำกันไปยามตุ่มกุ้งน้ำกันครับ เบิ่งครับพี่น้อง ได้วัง10นี่แหละครับพี่น้องครับ ได้วัง10ตัวนี่แหละครับ นะครับผมพี่น้อง ยามตุ่มกุ้งน้ำกัน เป็นยังไงเป็นยังไงเนาะ โอ้ พอได้อยู่ครับพี่น้องเอ๊ะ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  นี่ครับพี่น้อง ตุ่มกุ้งเฮาครับ หลังนี่หมานอยู่ครับ หมานอยู่หมานอยู่ ตุ่มกุ้งหลังต่อไปครับพี่น้อง แต่ผมเห็นมีแนวเสื้อไผ่พี่น้องแล้วครับ โอ้โอเคอยู่หลังนี่ก็ได้ โอ้ โอ้ครับพี่น้อง ได้การครับได้การ
ปลาปักเป้าอีกแล้วเหรอ
ได้การครับได้การ
ปลาปักเป้าเหรอ
แงบแงบอีกแล้วครับ แงบแงบอีกแล้วปลาปักกระเป้าอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย มาครับพี่น้องมานี่ มายามเบ็ดน้ำกันครับ ยามเบิ่งเบ็ดเขาดูเป็นได้ไหนหมานหรือบ่หมานครับพี่น้อง ใส่ก็ใส่แบบเดาๆครับ เขาสิเป็นตาได้กินปลากินปูกินปลาอยู่บ่ครับพี่น้องครับหมานอยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ย คือเงียบแท้เนาะครับ เงียบแท้ๆเงียบแท้ๆ ใส่เบ็ดเอาปลาพี่น้อง หักกระสอบมาติดเบ็ดครับพี่น้องโอ้ย กระสอบมาจะใส่เนาะเนาะ นี่หล่อนคู่หลังครับ นี่กระสอบคือมาติดเบ็ดวะเกาะเบ็ดไปวะ โอ้ มีอย่างไร โอ้เกาะแม่นขนาดเลย พี่น้อง โอ้ ฮะ บ่เห็น หมุนอยู่ใต้กระสอบครับพี่น้อง อ้าวมาเนี่ยอันนี้ มาแล้วครับพี่น้อง นั่นนั่นนั่นโอ้โหโหโห ปลาอย่างเนาะโอ้ นั่นพี่น้องครับผม โอ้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  อันนี้ โอ้ มันหมานครับพี่น้อง มาได้ยังไงเนี่ย โอ้ เออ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  โอ้มันหมานครับมันหมานเออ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  มันหมานเลยครับ มาได้ยังไงครับผมโอ้เออเออ อย่าดินแห้งอย่าดินแห้ง นั่นครับ โอ้ปลากินเบ็ดเท่าพี่น้อง พี่น้องปลายังครับนี่ ใส่แบบมั่วๆครับปลายังครับผม จะปลาอย่างเนาะ ผมก็บ่จักคือกันว่าปลาอย่างเออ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  โอ้มันครับตัวแรกมาแล้ว โอ้กินแต่ตอนไหนก็ยังเงียบแท้เนาะ บ่ดึงบ่ตึกบ่ตักเลยกระสอบค่า ปลดกระสอบออกเท่านั้นแหละครับพี่น้องดึกดักดึกดักโอ้ หรือว่าผมบ่สังเกตบ่ ผมเห็นแต่กระสอบแล้วผมก็ได้นึกว่าบ่มีหยังบ่ นี่ มายามเบ็ดกันครับพี่น้องผมเห็นแล้วตึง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 แล้วครับ สิเป็นปลาอย่างน้อ สิเป็นปลาอย่างน้อครับพี่น้อง โอ้พี่น้องปลากดครับ ว้าวนั่นผมมาแล้วโอ้โอ้ โอ้ โอ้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  เดี๋ยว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  ยังสิปลากดโอ้พี่น้องครับปลากดครับ ว้าว พี่น้องครับปลากดข้างครับพี่น้อง ปลากดข้างครับ ได้เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ใส่งามๆเลยครับ ว้าวๆเลยว้าวๆเลยครับ อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนครับพี่น้อง เดี๋ยววันนี้ผมสิเฮ็ดได้เดี๋ยววันนี้ เออเออเออยังสิบ่ปักเข้าบ่พี่น้อง เออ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  <laughs> มันต้องหักก่อนเลยนี่ เดี๋ยวเอาไปโซ่ข้างบนครับพี่น้อง <coughs> พี่น้องบัดนี้เฮามาสรุปผลงานเช้านี้ของเฮาครับ นี่เดี๋ยวจะพาพี่ป้า นี่ครับปลา หนึ่งตัว แล้วก็ครับ ที่เด็ดครับพี่น้อง ปลากดข้างครับพี่น้องครับ หมันๆครับ ปลากินเบ็ดครับพี่น้อง แล้วก็กุ้งครับมาเบิ่งกุ้งเฮาครับพี่น้องนี่ กา นี่ครับ เดี๋ยวแจ้วเศร้าอยู่เลยครับพี่น้อง ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมทุกๆท่านเนาะครับที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจเข้ามารับชมเข้ามา เป็นกำลังใจให้กันขอบคุณหลายๆครับทุกๆท่านเลยเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องลาพี่ลาน้องไปแต่เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวนครพาเลาะนำเด้อครับพี่น้องเด้อครับผม